สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฟังรายการท่าปลาที่รักนะครับ วันนี้ผมสมชายคนเหนือเขื่อนนะครับพาท่านผู้ชมมายังโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับโรงเรียนที่นักการศึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนทั่วไปทั้งประเทศนะครับต่างรู้จักชื่อเสียงของโรงเรียนแห่งนี้เป็นอย่างดีนะครับนั่นเพราะโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับมีชื่อ เป็นโรงเรียนที่เด็กนักเรียน ในสังกัดนะครับใช้ความรู้ความสามารถ ด้านวิชาการตามที่ได้ร่ำเรียนมานะครับเข้าแข่งขันในเวทีประลองความรู้ความสามารถในระดับต่างๆ นะครับกระทั่งสามารถคว้ารางวัลระดับประเทศมาแล้วหลายรางวัลนะครับอย่างวิ่งสามสิบเอ็ดขานะครับที่ ถ้วยรางวัลวางอยู่ที่ที่เราเห็นนะครับอย่างวิ่งสามสิบเอ็ดขานะครับโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับสร้างชื่อโดยการคว้าแชมป์นะครับในระดับภาคนะครับภาคเหนือของเรานะครับได้อันดับที่หนึ่งนะครับจากนั้นเป็นตัวแทนของภาคนะครับได้อันดับที่ห้าของประเทศนะครับฟังอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับอันดับที่ห้าของประเทศนะครับไม่ใช่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านระดับอำเภอหรือว่าระดับจังหวัดแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกียรติยศความภูมิใจนี้นะครับทางรายการท่าปลาที่รักนะครับจึงอยากจะนำเสนอสู่สายตาชาวโลกนะครับนอกจากรางวัลวิ่งสามสิบเอ็ดขาแล้วนะครับยังมีอีกหลากหลายรางวัลเหลือเกินนะครับที่ทาง โรงเรียนท่าปลา อนุสรณ์หนึ่งนะครับสร้างชื่อให้กับเราชาวอำเภอท่าปลานะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าผลสำเร็จผลสำฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากองค์ประกอบหลัก สององค์ประกอบนะครับแล้วก็มีองค์ประกอบเสริมที่สำคัญอย่างยิ่งอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับก็คือหนึ่งผู้บริหารศึกษา นะครับผู้บริหารสถานศึกษารวมไปถึงครูอาจารย์ที่รับผิดชอบนะครับในกิจกรรมนั้นจะต้องใส่ใจเข้าไปอย่างเต็มที่นะครับ สอง ตัวของน้องๆนักเรียนเองนะครับที่จะต้องสละเวลา ที่จะ ของในวัยของเขานะครับนอกจากที่จะต้องไปเรียนไปวิ่งเล่นอะไรกับเพื่อนๆแล้วนะครับพวกเขาจะต้องมาอยู่ในระเบียบวินัยที่เคร่งครัดนะครับเพราะว่าการที่จะ ทำให้ตัวเองมีความสามารถเก่งได้ถึงขนาดนี้นะครับต้องผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ นะครับจึงเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางท่าปลาที่รัก นะครับ จะมานำเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์ดนัยอู่ทรัพย์นะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์สวงพวกซื่อนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับนะครับแล้วก็นักเรียนตัวแทนของโรงเรียนท่าปลาหนึ่งอีกสี่ท่านนะครับสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดี
นะครับสวัสดีครับ ท่านอาจารย์ดนัยท่านอาจารย์สวงครับ วันนี้ทางโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งมีความภูมิใจอะไรที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการท่าปลาที่รักเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับในส่วนของผมครับนายดนัยอุทรัพย์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่ง จะเป็นตัวแทนของท่านผู้อำนวยการสง่ามีอินถาจะได้นำเสนอในส่วนของงานวิชาการก่อนส่วนในภาคสนามเดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์สวงพกซื่อได้นำเสนอครับ ในกิจกรรมของงานวิชาการของโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งเนี่ย โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่สี่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้รับโล่รางวัลมาแล้วก็สุดท้ายโรงเรียนเราก็ได้รางวัลสุดยอดสถานศึกษาต้นแบบรางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศในการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเพราะฉะนั้นในวันนี้ จริงๆคุณครูผู้สอนคือคุณครูธีกัญญาอินทองได้นำเด็กไปแข่งขันในระดับเขต ทราบว่า ได้เป็นตัวแทนของเขตไปแข่งในระดับจังหวัดในเรื่องของภาษาพาทีสู่อาเซียนเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับจะจะได้นำเสนอผลงานซึ่งเป็นผลงานที่เราได้รับการยอมรับจากชุมชนและสังคมนะครับจากกิจกรรมที่โรงเรียนโดยท่านผู้อำนวยการสง่ามินถาพร้อมด้วยคณะครูได้ฝึกฝนเด็กจนเกิดความชำนาญนะครับได้ผ่านเวทีต่างๆมานะครับในวันนี้ก็จะให้ทางน้องๆหนูๆของเราได้นำเสนอ กิจกรรม แนะนำสถานศึกษาโรงเรียนของเรานะครับโดยมอบให้กับ เด็กหญิงปฏิตาพวงกาวีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับด้วยจิตมิตรภาพ ปลาบปลื้มใจไมตรีอันดียิ่ง คณะท่านผู้มาเยือนด้วยใจจริง ยินดียิ่งได้รับเกียรติเสนองาน พัฒนาโรงเรียนท่าปลาหนึ่ง แสนซาบซึ้ง ส่งเสริมช่วยสืบสาน โรงเรียนดีมาตรฐานดีจิตชื่นบาน ร่วมประสานเด็กท่าปลาสู่สากล เรียนท่านผู้มาเยือนที่เคารพทุกท่าน หนูเด็กหญิงปฏิตาปวงกาวี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่ง ก่อนที่ท่านจะเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา หนูขอนำเสนอรากเหง้าของเราชาวท่าปลา ด้วยภาษาถิ่นท่าปลา โดยเด็กหญิงทรงอัปสรคำแสน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ขอเชิญรับฟังค่ะ
สวัสดีจ้า ประวัติอำเภอท่าปา ธาราเขียวขจี นารีอ่อนหวาน เขื่อนตะการตา ป่าอุดมสมบูรณ์ อำเภอท่าปา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด และเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปา เดิมทีเอิ้นว่าทับปา อยู่ในเขตการปกครองของจังหวัดน่าน โดยมีแขวงศรีสะเกษและแขวงท่าปาอยู่เติมกัน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก อำเภอท่าปาได้โอนมาอยู่กับจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้มีการสร้างเขื่อน สร้างเอาไว้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในการเกษตร และเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า จากผลของการสร้างเขื่อนทำให้ตำบลท่าปา ตำบลจะลิม ตำบลท่าแฝก และตำบลหาดล่า ถูกน้ำท่วมจนหมด เพราะสะอี้หมู่เฮาจึงต้องย้ายมาอยู่ที่ใหม่ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร อำเภอท่าปา ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น แปด ตำบล แปดสิบสาม หมู่บ้าน และยังมีเทศบาลตำบลอีก สาม เทศบาล หมู่เฮาโศกฮ้ายเพราะที่ที่ย้ายมาอยู่ใหม่ ส่วนใหญ่เป็นดอย เป็นดินลูกรัง บ่ค่อยเหมาะกับการทำการเกษตร และซ้ำฮ้ายไปกว่านี้ก็คือ ถึงแม้ว่าบ้านเฮาจะมีเขื่อนสิริกิติ์ แต่เฮาก็อดน้ำ ปลูกอะหยังก็บ่ค่อยได้ผล ทำให้หมู่คนวัยทำงานต้องออกจากบ้านไปหางานทำที่ต่างจังหวัด เท่งฮื้อคนเฒ่าเฝ้าบ้านเลี้ยงละอ่อน เพื่ออยากได้สตางค์มาเลี้ยงชีวิต หมู่เฮาชาวท่าปาต้องก้มหน้าทนลำบาก ทุกคนแสนเหนื่อยยากเป็นผลจากการสร้างเขื่อน น้ำตาไหลอาบหน้าอนิจจาเฮาจากเฮียน จำใจต้องย้ายเขื่อน พวกเฮาเหมียนสร้างโลกใหม่ สี่สิบห้า ปีต้องยอมทนเพื่อมวลชนคนส่วนใหญ่ สุขกายสบายใจมีน้ำไฟได้เลี้ยงตน ละอ่อนชาวท่าปาหวังไว้ว่าหยะสุขล้น โรงเรียนพัฒนาคนท่าปาหนึ่งฮื้อรุ่งเรือง สวัสดีจ้า
ลำดับต่อไปเป็นการนำเสนอบริบทโรงเรียนด้วยภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ โดยเด็กหญิงรัชดาพรดอกไม้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังค่ะ
Hello, judges, ladies and gentlemen. I'm very glad to see you. May I introduce myself? My name is Ratchadaporn Dokmai. You can call me Jane. I study at Tha Pla Anusorn School. I'm grade five. Today, I would like to talk about my school. My school name is Tha Pla Anusorn one. It is a very big primary school. There are thirty teachers, ten men teachers, and twenty women teachers. There are six hundred seventeen students and two janitors in my school. Mister Sangam Inta is my school director. He is very nice and good manager. He got a lot of reward from Uttaradit Educational Service Area Office to Uttaradit Province and the nation too. My school is near the important, the health center, the market, the municipality, and the secondary school. It is Tha Pla Prachauthit School. My school is begin at eight thirty in the morning. In the afternoon, the class begins at one o'clock. The school is over at three thirty and the students go home at four o'clock. My school is very green, clean, and very beautiful because of trees, flower, study, atmosphere, the conducive to study. I like to go to my school every day. My teachers are very kind, friendly, and helpful for our students and student are good students too. My first subject is English. I can do well to speaking, listening, reading, and writing. I study English at the several rooms. There are many rooms in my school such as the computer room, the mathematics room, the science room, the social room, the history room, the art room, the library laboratory room, the music room, the art room, and uh, first aid room, and in addition to play sport, the meeting room. Finally, I would like to tell you that I love my school, my teachers, my friends, and everything in my school. Okay, there are about my school. Thank you very much for your attention. See you next time. Goodbye.
ครับในส่วนของงานวิชาการนะครับเกี่ยวกับความรู้การเล่าเรียนต่างๆนั้นเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยเป็นส่วนของกิจกรรมที่สร้างชื่อให้กับโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับให้ผู้คนได้รู้จักโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับก็คือการแข่งขันวิ่งสามสิบขาดังที่ผมได้ กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับวันนี้นะครับเรา จะเรียนเชิญท่านอาจารย์สวงนะครับบอกถึงที่มาที่ไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับในส่วนของการวิ่งสามสิบเอ็ดขานะครับว่าทำอย่างไรเราถึงประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับเชิญท่านอาจารย์สวงครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมงพวกซื่อนะครับครูกีฬาโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งครับกีฬาสามสิบเอ็ดขาเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้การฝึกซ้อมเนี่ยอย่างหนัก และเป็นและเป็นการฝึกซ้อมที่อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าการที่ คนสามสิบคนเนี่ยจะวิ่งไปพร้อมกันในระยะทาง ห้าสิบเมตรนี่ มันไม่ใช่ของง่าย แม้สมาชิกคนหนึ่งคนใดล้มลงไป ไอ้ส่วนที่เหลือ ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งต่อไปได้นะครับ แล้วสมาชิกที่เหลือจะต้องช่วยกันดึง สมาชิกที่ล้มลงไป ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะให้วิ่งถึงเส้นชัยให้ได้การวิ่งสามสิบเอ็ดขา ไม่มีคนใดคนหนึ่งที่จะเก่งกว่ากัน แต่มีสิ่งที่สำคัญ มีอยู่สองอย่าง ครับหนึ่งความสามัคคี สอง การให้อภัยซึ่งกันและกัน ก่อนที่ก่อนที่จะมีสิ่งสองอย่างนี้นักเรียน จะต้องมีสิ่งที่ดี และสิ่งที่เอื้ออำนวยให้กับนักเรียนอีกห้าอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง นักเรียนจะมีมีทักษะการคิด เมื่อนักเรียนได้รับการได้รับ เป็นตัวแทนของนักเรียนแล้ว ไปได้รับได้รับการเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วนักเรียนจะต้องรู้ ได้เรียนรู้ในการทำงานเพื่อส่วนรวม สอง นักเรียนจะมีความ เป็นระเบียบมีวินัยนะครับนักเรียนจะปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน สาม นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต การอยู่ร่วมกันนะครับต้องได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนฝูงเป็นอย่างดี สี่ การดำรงชีวิตอย่างพอเพียง เด็กจะปฏิบัติตนตามอัตภาพของตนเอง ครับรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนที่มีอยู่ ห้า รู้จัก มีจิตสาธารณะ ครับมีความเมตตามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อคนรอบข้างนะครับ เด็กเมื่อเด็กมีความสุข เด็กก็จะรับความสุข แล้วก็แบ่งความสุขให้กับเพื่อนๆช่วยส่งเสริมพัฒนาอารมณ์ และรู้จักใช้กิจกรรมการสร้างสรรค์ ทำให้ร่างกายนี้แข็งแรง เป็นประโยชน์ต่อตนเอง แล้วก็ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่ใช่ส่วนตัวนะครับ ช่วยทำงานดีที่สุด เกิดการเรียนรู้ ต่อมาคือการทำงานร่วมกันเป็นทีม เด็กทุกคนต้องเป็นทีมเดียวกัน พร้อมอกพร้อมใจกัน อยากจะอยากที่จะแข่งขัน อยากจะได้ชัยชนะ เพื่อเป็นรางวัล ให้กับโรงเรียนครับ
ครับนี่คือที่มาของความสำเร็จนะครับของโรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งนะครับที่เราได้รับรู้รับทราบกันนะครับ อย่างวิ่งสามสิบเอ็ดขานะครับเป็นเป็นกีฬาที่จะต้องใช้หลายๆเรื่องนะครับนอกจากความสามารถนอกจากฝีมือแล้วนะครับยังเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสภาพจิตใจด้วยนะครับ มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับทางท่านอาจารย์ดนัยนะครับในฐานะผู้ประสานงานของ รายการท่าปลาที่รักนะครับในการที่จะเข้ามาทำรายการนี้นะครับท่านอาจารย์มีอะไรจะฝากไปถึงท่านผู้ชมที่ ชมรายการเราอยู่ไหมครับ
ครับผมก็อยากจะบอกท่านผู้ปกครองและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าขณะนี้โรงเรียนท่าปลาอนุสรณ์หนึ่งซึ่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสองเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับโรงเรียนประถมขนาดใหญ่ซึ่งท่านผู้บริหารโดยท่านผอ.สง่ามีนฐานะและคณะครูนะมีความ ร่วมมือกันนะครับในการสร้างเด็กพัฒนาเด็กทั้งด้านของวิชาการนะเราจะพัฒนาเด็กทั้งสมองแล้วในส่วนของกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และกิจกรรมที่จะสร้างพลังกล้ามเนื้อให้กับเด็กก็คือเราใช้วิ่งสามสิบเอ็ดขาสามัคคีสปทฮอนด้าปีที่เก้าที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่สิบครับปีที่แล้วนะครับของโรงเรียนเราเนี่ยวิ่งสามสิบเอ็ดขาสามัคคีเราได้แชมป์ภาคเหนือครับได้ที่หนึ่งของภาคเหนือเป็นตัวแทนของภาคเหนือไปแข่งในระดับประเทศเราได้รางวัลที่ห้าของประเทศได้โล่รางวัลมาเพราะฉะนั้นแข่งมาเก้าครั้งเนี่ยของเราเนี่ยเข้าไปแข่งในระดับประเทศหกครั้งเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราก็จะเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งที่เราสร้างเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณครูสวงบอกว่าการที่จะสร้างเด็กได้นั้นวิ่งสามสิบคนเอาขามามัดติดกันเขาเรียกว่าสามสิบเอ็ดขาสามัคคีเด็กจะต้องมีความพร้อมเพรียงครับต้องฝึกความอดทนมีความพร้อมเพรียงเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องไปพร้อมๆกันจะมีใครวิ่งเร็วกว่ากันช้ากว่ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นการวิ่งห้าสิบเมตรเนี่ยในระยะระยะห้าสิบเมตรเนี่ยเขาจะต้องฝึกฝึกแล้วฝึกฝึกในชั่วโมงฝึกหลังจากเลิกเรียนแล้วยังมีการเข้าค่ายเพราะฉะนั้น ความสำเร็จตรงนี้ก็อยู่หลายๆฝ่ายนะครับตั้งแต่ท่านผู้บริหารครูผู้ฝึกสอนตัวของเด็กเองผู้ปกครองเองก็จะเป็นส่วนผลักดันที่จะสร้างเด็กพวกนี้เด็กกลุ่มนี้ไม่ใช่เป็นเด็กเก่งครับเราจะเก็บเด็กที่ไม่เก่งที่ไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่นอกเหนือจากโรงเรียนอยู่แล้วเราก็เอาเด็กพวกนี้มาฝึกเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราจะดูในภาพรวมองค์รวมทั้งหมดดูขับเคลื่อนไปด้วยกันว่าใครที่เก่งทางวิชาการเราก็ให้ไปทางวิชาการ อีกอีกอันนึงโรงเรียนของเราที่ดำเนินการมาแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการท่องพุทธวจนะเมื่อปีที่แล้วคุณสมชายครับ โรงเรียนเราไปแข่งในระดับประเทศเราได้เหรียญทองระดับประเทศนะครับแล้ว บรรยายธรรมนะครับเสียดายวันนี้เจ้าตัวเด็กหญิงวรนุชทองคำซึ่งปีก่อนเราไปแข่งบรรยายธรรมในช่วงชั้นที่หนึ่งก็อยู่ป สาม ได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับในการบรรยายธรรมในเทศกาลวันวิสาขบูชาโลกที่ท้องสนามหลวงอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จอีกตัวหนึ่งที่เราฝึกเด็ก เเราโรงเรียนของเรานะครับจะใช้ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยในการฝึกพัฒนาเด็กคือหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำสามห้องครัวสี่ห้องแต่งตัวห้าห้องทำงานเราจะยึดหลักความสะอาดความเป็นระเบียบ แล้วจะส่งผลให้กับเด็ก ความดีสากลห้าประการคือหนึ่งเด็กสะอาด สองเป็นระเบียบสามสุภาพนุ่มนวลสี่ตรงต่อเวลาและห้ามีสมาธิเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ ท่านผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองนักเรียนตัวนักเรียนเป็นตัวขับเคลื่อนสู่เป้าหมายความสำเร็จเพราะฉะนั้นโรงเรียนของเราก็จะนำกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาลงสู่ลูกหลานของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทาง ซี อาร์ Media Group เนาะได้ได้มาสัมภาษณ์กับพวกเราก็ขอนำเสนอนะครับแล้วยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายอย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเราเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบของอำเภอท่าปลาด้วยครับ
ครับครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ดนัยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สวงนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนนะครับ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับคือประโยคที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงความสำคัญของวัยเด็กนะครับซึ่งเป็นวัยที่ใสซื่อไร้เดียงสา ผมเองเชื่อมาเสมอนะครับว่า ถ้าเด็กได้รับสิ่งดีๆนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วผู้ใหญ่อย่างเราๆเปิดโอกาสนะครับให้เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตในวัยของเขานะครับบนเส้นทางแห่งคุณธรรมการแบ่งปันรวมไปถึงเรื่องของความเอื้ออาทรนะครับเขาจะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยสังคมโลกนะครับให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไปนะครับท้ายนี้ผมสมชายคนเหนือเขื่อนนะครับต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการนะครับท่านสง่ามีอินถานะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ดนัยนะครับท่านอาจารย์สวงแล้วก็น้องๆนักเรียนรวมไปถึงอาจารย์ทุกท่านนะครับที่
ครับ
อำนวยในเรื่องของการถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ขอบคุณน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนท่าปลาสอนหนึ่งนะครับทุกคนนะครับที่มาแต่งเติมสีสันแห่งความวัยเยาว์นะครับให้รายการท่าปลาที่รักนะครับมีชีวิตชีวานะครับน่ารักนะครับมีคุณค่าปรากฏต่อสายตาท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ กล้าพันธุ์ท่าปลาที่มีคุณภาพเหล่านี้นะครับก็จะเติบโตเป็นผลผลิตนะครับที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับต่ออำเภอท่าปลา พวกเราที่เกิดก่อนเรียนรู้มาก่อนนะครับท่านอาจารย์ครับก็จะโรยลาล่วงลับไปนะครับตามกาลเวลานะครับจอบเสียมนะครับ
ครับ ใช่ใช่
บัวรดน้ำนะครับที่จะใช้รดน้ำพรวนดินดอกไม้ที่ชื่อท่าปลานะครับก็จะถูกส่งต่อไปให้กับน้องๆกลุ่มนี้นะครับให้พวกเขาได้แต่งเติมนะครับให้กล้าพันธุ์ของท่าปลานะครับเจริญเติบโตและก็งดงามสืบไปนะครับอย่างยั่งยืนจนถึงชั่วลูกชั่วหลานนะครับวันนี้สมชายคนในเขื่อนและก็ทีมงาน crmediagroup ซี อาร์ Radio นะครับต้องขอนำรายการท่าปลาที่รักจากลาท่านฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าในรายการหน้าตอนไหนนั้นก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ร่วมมือพร้อมกัน สวัสดีครับ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนท่าปลาหนึ่งขอขอบคุณท่านที่มาเยือนพวกเราอีกครั้ง ภาพประทับใจต่างๆในวันนี้ พวกหนูจะไม่ลืมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ